เย้ไปพายเรือที่นี่เรียกอะไรนะ
ริเวอร์ไซด์ครับ
ริเวอร์ไซด์สตูลไป อ่าเราล่องแก่งที่สตูลกันค่ะ ริเวอร์ไซด์ อ่า เมื่อกี้ตอนที่ลงมาเชี่ยวมากเลยนะ มันมีมันมีมันมีช่วงเชี่ยวมากไหมลูก
มีครับแต่ไม่ค่อยมากครับ
ไม่ค่อยมากน้ำนี่น้ำมันลงไหม
อันนี้น้ำขึ้น
เอาน้ำขึ้นแล้ว
ฝนมันลอยตกครับ
เหรอ
ถ้าน้ำปกติมันจะใสมองเห็นข้างล่างเลยครับ
เหรอ เมื่อหัวรุ่งนี่ฝนตกไหม
ฝนตกครับ
อ๋อ อ้าวไปไหนกันน่ะ เรือจมก้นเลยไป ไปให้ทันเขาได้ไหมเนี่ย
ได้
เออจะได้ถ่ายรูป ถึงว่าโทรศัพท์จะกันน้ำได้แต่เราก็ไม่อยากให้มันตกนะ <laughs> ยี่ เออ ร่มรื่นมากดูดิ
สบายครับตอนนี้
เออไม่แดดนะ
ครับ
บางวันแดดจัดๆก็ไม่ไหวนะ
ใช่ครับร้อน
เออแล้วแถวนี้มี เอ ที วี ไหม
มีครับ
ไกลจากนี่ไหม
ไม่ไกลครับผ่านทางที่เรามาเมื่อกี้ครับทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้
เหรอเขามีเป็นรอบไหมหรือว่าเราไปตอนไหนก็ได้
ไม่เป็นรอบครับไอ้ชั่วโมงละร้อยครับ
เหรอ เจ็ดร้อยนี่สองคนหรือคนเดียว
สองคน
อ๋อหมายถึงเขาพาเราขี่เหรอ
เราขี่ครับเขาก็พาด้วยครับ
เราขี่เอง อ๋อ ไปไหมเราไปไหม แล้วตอนเย็นเราเลิกไปเขาก็เลิกละมั้ง เอ ที วี
เดี๋ยวผมก็ไปถามให้ก็ได้ครับ
เออถ้าไปแล้วไปด้วยกันนะจะได้ขับให้ป้าด้วยไง ที่จริงป้าขับเองแต่แขนมันติดนะ
อืม
อยากเล่นมากวันนั้นไปอ่าที่
สนุกครับดี
ที่เขาคราม พัทลุงแล้วฝนมันไล่เลยไม่ได้ไม่ได้ขับเลย
อืม
ที่ตรังก็มีแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปที
ที่นี่ก็จะไปเวียนดูถ้ำเจ็ดคดครับ
อ๋อดูถ้ำเจ็ดคดด้วยใช่ไหมเออ
มันเป็นทางเข้าป่า
กี่ชั่วโมงสองชั่วโมงได้ไหมลูก
ชั่วโมง
เราว่าชั่วโมงหนึ่งไม่มันอึดอัดไม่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 เบื่อด้วยเนาะ
ครับ
ไอ้นั่นกิจกรรมก็ต้องสองชั่วโมง
ใช่ครับ
เออแล้วนี่ล่องแก่งเรานานไหม
อ่าสองชั่วโมงไม่ไม่เกินครึ่งครับ
อ๋อ
ประมาณสองชั่วโมงครึ่งครับ
แล้วตรงไหนเขาให้เล่นน้ำ
เดี๋ยวมันจะมีจุดอยู่ครับ
อ๋อ ใช่ นี่แหละที่ล่องแก่งมันจะต้องมีบรรยากาศอย่างนี้ โอ้ขอบคุณครับ หน่วยรักษาความปลอดภัย เอาปลากันเองเลยเหรอคะ
มันจะหล่นตอนโดน ที่มันหล่น ที่มันหล่นเพราะตอนโดนหินนี่แหละ
<laughs> สนุกดี เราหัวเราะเพื่อนเดี๋ยวเราโดนมั่ง <laughs> พี่นนท์พี่นนท์ไม่ต้องไปจับปลา หน่อไม้ก็ไม่มี เออ หน่อไม้มีนะหน่อ เอ้าขับทวนมาเลยเหรอ
เขาบอกให้หยุดรอแถวนี้ก่อน
อ๋อมันจะได้ไปด้วยกันจะได้สวย ไหนพี่นนท์ไม่มีหน่อไม้นะห้ามแวะ <laughs> แล้วแล้วแล้วสตาฟก็ตามนะแต่ก็ด้วยความอยากขับเองกันนะอยากพายเองกันนะ อ๋อตรงอันตรายเขาก็มาเรียงหินไว้ให้อะให้เป็นทางสตาฟเราอยู่เป็นจุดๆไหม
ใช่ อยู่ประมาณห้าคน
เออ ต้องมีกิจกรรมทำกันเนาะ สวย มี adventure ห้อยโหน bye bye <laughs> สวยร่มรื่นดีเห็นไหม ถึงที่เล่นน้ำแล้วมั้งหรือว่ายังไงอ่ะอ๋อนั่นมันรีสอร์ท
ข้างล่างครับ เดี๋ยวไปอีกคันนี้ครับ
อ๋อเป็นรีสอร์ท
รีสอร์ทเยอะแถวนี้
เออ แต่ว่าถ้าไม่มีเพื่อนก็ไม่น่าเล่นนะ
ใช่ครับ
มันก็เปลี่ยวอยู่นะ นี่มันเป็นท่าเรืออีกที่เหรอ
ไม่ครับอันนี้สวนเล่นน้ำอ่ะ
อ๋อเราถึงที่ลงเล่นน้ำแล้ว น่าว่ากลุ่มเราไม่ไม่ไม่เล่นไปแล้วนน
เดี๋ยวไปรอด้านล่างก็ได้
เออไปเล่นข้างล่างกัน bye bye ค่ะ สาวสวยหนุ่มหล่อ ว้าวเจอแต่คนหล่อๆสวยๆนะ ทีมเราไปหมดไปเล่นน้ำตรงหน้ารีสอร์ทดีกว่า มาเลย นี่ เขาอยู่เหมือนคู่แฝดเลยเว้ย <laughs> นี่อยู่เหมือนคู่แฝดเลยแฝดไหม เหมือนเลยอ่ะ
ริเวอร์ไซด์จอดก่อนครับ
ริเวอร์ไซด์รอหน่อยค่ะ มันขาดช่วงกัน
จอดก่อนครับจอดก่อน
ริเวอร์ไซด์รอ staff หน่อยค่ะ
โอ้ทำไมข้างหลังมันเขามากับขบวนอันนั้นเมื่อกี้ที่เขาหยุดถ่ายไอ้นั้นพอดีเลย
ตรงนี้น้ำมันนิ่งเหรอลูกน้ำวนด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ น้ำลึกครับตรงนี้
น้ำลึกแล้วน้ำวนด้วยตรงนี้แต่น้ำเย็นดี อ๋อเรียกประกันเรามาใกล้เรานี่ <laughs> คุณยายเป็นไงคะ เย็นดีเนาะ ดีว่ามันไม่มีแดดอะ โอ้ โอ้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  ร่มรื่นมาก ดูน้ำดูน้ำดูน้ำ เรามีลูกบ่าวพายให้นี่ ผู้ชำนาญทาง เออไม่ได้หนีบเป๋าไว้นะไม่ล่วงไม่ล่วงเนาะ โอ้ถึงว่าเรือมันสึกไวลูก หินมันก้อนใหญ่ด้วย น้ำเยอะ ดูรากไม้สวยๆ บายบาย
เราเบี้ย ทีเดียว ทีเดียวแล้ว
อ่า โอ้ยหินก้อนใหญ่ ล่องแก่งที่สตูลนะคะ น้ำเย็นดี เย็นสดชื่นอ่ะ แต่ต้องเล่นใกล้ๆที่พักนะ เพราะมันจะหนาว
เจ๊ที่ปุ่นอ่ะ เจ๊ที่ปุ่นสตาร์ทอยู่ ไม่ไม่ลงไหมลงไหมแม่ติ อ๋อ นี่ อ๋อจุดร่วมอ่ะนะ ไม่ไม่ ก็มีพี่กี่ลำครับ
มีแต่คนได้แขกเยอะๆนะลูกค้าเยอะๆเนาะ เอาความเรือกันเหรอเอาน้ำออก โอ้โหตอนที่เรือเรือเขาหมุนดูดิดูดิเออ นู่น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 เรือเหวี่ยงมา อ่ะแล้วไม่ไปกับเขาอ่ะน้อง อ้าวเดี๋ยวเรือเราก็ตีวนเหมือนกันนะอ้าวอ้าวเว้วเว้ว เว้ว
ให้กี่เดียวนะ
มันไม่มีต้นอะไรกินได้เหรอแถวเนี้ย
มีมั่งครับ
อะไรมะกอกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืมมะกอกครับมะกอกก็มีครับมะกอกป่าครับผม
ไม่ มะกอกป่าใช่ไหมมะกอกที่ใส่ส้มตำอ่ะเหรอลูก
ใช่ครับ
อ๋อ มีต้นแถวไหนอ่ะ ตอนนี้มันสุกหรือยังมันยังไม่สุกมั้ง
<laughs> หน้ายังไม่เป็นครับ
แป้งกว่านั่น
เป็นว่าทุกอย่างเลย
แป้งกว่าอะไรเพราะว่า อ่าพอเราติดลมแล้วเราก็ต้องไปพึ่งเขาเลย
อืมมันกับทุกออก
อืม นี่ว่ายอดไม้นี่น่ากินเนาะ ไกลอยู่นะทั้งหมดระยะทางเท่าไหร่ลูก
ทั้งหมดสิบสามลูก
สิบสามโลนี่เรา ครึ่งทางละไหม
นี่ไม่ถึงเรียบ
ไม่ถึงที่เหรอ
มันไม่ถึงถึงดัง
ยังไม่ถึงครึ่งทางที่
ของเพื่อนก็มันเจ็ดแปดลูกเนี่ย ของเรามันไกลกว่าเพื่อน
อ๋อ อ๋อเพราะเราต้องตีขึ้นมาใช่ไหม
มัน
เออ แล้วนี่เขามีอะไรนี่
อันนี้จะบ้านจำไปมาก
อ๋อไม่ใช่ไอ้นั่นลายนะ zipline ไม่ใช่นะ
ไม่ใหญ่
เออ เป็นสะพานข้ามเฉยๆไม่มี zipline ถ้าบอกถ้าใกล้ถึงไอ้อะไรนะ จำกาไหมละละกำแดงเออไอ้ไอ้
ลูกไว้ครับ
ลูกไฟแดงนั่นเขาเรียกอะไรจำกาไหมหรืออะไร
ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่แต่นี่
เออเออลูกไฟลูกไฟ
ลูกไว้ลูกไว้
เออลูกไฟ
มาเฟื่องลูกไว้อยู่
นี่กินได้ไหมเนี่ย ใบ
นี่ยอด
เสม็ดไหม
นี่ดูยอดพริกครับ
ดอกจิกอ่ะ
มันครับ
แล้วบ้านบ้านหนูอยู่ตรงไหนอ่ะใกล้รีสอร์ทไหม
ไม่ผมโอผมเก่าผมอยู่ตาโนกันครับผมอยู่ปั๊มนึงผมอยู่มานั่ง
ผ่านรถเครื่องมา
มันครับ
อ๋อ แล้วค้างนี่ไหมหรือว่าหนูกลับ
ครับครับ
กลับทุกวัน
มันครับเช้าเช้า
เออ
ถ้านอนกันต้องลูกตามากๆครับ
มาช่วยทำโน่นทำนี่ใช่ไหมลูกเออ
มันครับ
ดีแล้วเราได้ดูฝึกได้หัดได้ทำอะไรเจอต้นลูกไฟแดงต้องบอกนะ
ครับครับ นี่เลยตาหน้านี่วิวด้วยมันเป็นป้า
น้อยอ่ะ มันเป็นปล่องใช่ไหม
มันครับมันเป็นป้านัว
สวยเออเป็นป่าร่มรื่นแล้วมันมีปล่องไฟโน่นมันมีหน้าผาด้วยไงเออ น้องเขาบอกเป็นป่าเราเป็นผาเรานี่ฟังเป็นเป็นป่า สวนกับเขาอีกแล้วไม่ได้ <laughs> เป็นผาสวยอ่ะ
มันช่วยแบบ
อืม
เขาตายทุกคนเลย
เออนี่มันลอดช่องนี้ขึ้นไป สวยมาก ไฮไลท์ของการล่องแก่งที่สตูลน่ะ คือช่องนี้จะเห็นหน้าผาด้วย เห็นไหม สองข้างทางจะร่มรื่น นะเป็นช่องเนี่ยตรงนี้เป็นปล่องเห็นฟ้าเห็นอะไร เห็นฟ้าแล้วก็เห็นผา น้องแหล่งตายว่าผาเราเนาะว่าป่า <laughs> สวยมากเลยดูดิ
มัน
เออ สวยจริงๆล่องแก่งที่สตูลนะคะ วันนั้นที่ละงูเราก็ต้องเราล่องสองรอบเลยอ่ะ
อืม
เพราะว่าน้ำมันมัน มันมีไอ้นั่นน่ะลูกมันมันเหมือนกับเราได้แบบ มัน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 มีเท่น
ครับเนี้ย
มันมีที่เล่นแบบบัดเสียวอ่ะ
อืม
พอขึ้นไปขอกินมาม่าก่อนแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ <laughs> เท่ากัน จอดก่อนจอดก่อนเดี๋ยวไปด้วยกัน ไปด้วยกันหนุกนะ ลำนั้นเรือซิ่งเลยนะน่ะลำนั้นน่ะ โน่นลำโน้นเรือซิ่งมาเลย รั่วเหรอลูก
ไม่ใช่ พี่ที่ก็ เดี๋ยว อ่ะได้ได้เดี๋ยวจะไปบอกมัน
น้ำเข้าเรือ
อ๋อน้ำมันเข้าไปนะ มัน อ๋อมันจะนักอะไร มันนักผล เออ มีป่าเก่ง
ตั้งแต่มาเรายังไม่เห็นปลาสักตัวเลย ปลาตื่นเสียงเราแน่เลยอะ อะไร
เรียกไรเลย
เรือไกลเลยครึ่งทางเราไหม
มันกับมีถึงต่างกันได้
ครึ่งแล้วเนี่ย เมื่อกี้เล็บโดนไอ้นั่นเจ็บเลยเนี่ยต้องไปเอาเล็บออก ชนเรือ เล็บชนเรือ เจ็บแบบน้ำตาเล็ดเลย เออเมื่อกี้เดี๋ยวเราเอ๊ครึ่งทางแล้วค่ะครึ่งทาง ล่องแก่งมาครึ่งทางแล้วมีผมเปียนะคะวันนี้ วันนี้ยาย่ามีผมเปีย และมีหนังยางรัดแว่นด้วยนะ <laughs> โอ้ของเรานี่ล่อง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 เยอะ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 กว่าเพื่อนนี่ เย็นไหมคะ <laughs> ยังบ่ายอยู่ยังบ่ายอยู่ บางหมัด น้องตามเรามาไหม
เนี่ย กำลังตามมา
เออ ที่จริงเราโทรเข้าถ้ามันติดนะ
นั่งกลางล่ำครับนั่งกลางล่ำ นั่งตรงกลางครับ ทีแยกมานั่งตรงกลาง
นั่งตรงกลาง มันจะได้เร็ว
มันไปไวครับ
มาเร็ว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 รออยู่ มาเทียบกันเร็ว
แล้วบีได้ตรงมามาก
ไม่ไม่ไม่
โอ้ตาเลยตัวรับครับ
เออยี่ห้ออะไรครับ ไอโฟนอยู่ข้างหลังมีโค้งมีโค้งข้างหลัง โค้งข้างหลังผ่านมาแล้วนู่น <laughs> มีเราสองคน <laughs> ทั้งแอ่งทั้งทั้งแก่งมีเราอยู่สองคนน้อยเอาอีกคน
งบตัวลังมาเนี่ย
ไปมานั่งกลางไหมนั่น กลางลำเรือไหม ตื่นเต้นด้วยเสียใจด้วยนั่น
มั้ง
นะ
สังเกตมัน
เออใจเสียเลย ใจหายใจล้นใจล้น นู่นมาไวเว้ยมาไวอยู่เว้ย โทรศัพท์ตกน้ำผายงัดผายงัด ต้นไหนกินได้ไม่เห็นเลยลูก
ไม่มีโลกแบบนี่
เออ
งอ
เงาะตอนที่มาเออนี่
อ๋อนัวงอ
นี่ไอ้นี่ลูก
ลง
ลูกเดือ
อะไรเหลือ
นี่มีเงาะบนต้น เรามาตอนเขาเก็บผลไม้หมดแล้วอะ แล้วน้องคนที่ขับรถอะเมื่อกี้ ลูกหน้าผลไม้มีตลอดไหมมีครับ ต้นอะไรมีตลอดกล้วยครับมันบอก <laughs> บอกกล้วยต้นเดียวมันมีทั้งมันไม่มีทั้งปีนะลูกที่หนูพูดเนี่ยหนูพูดว่ากล้วยเฉยๆแต่มันไม่ใช่กล้วยทั้งป่า ตรงแต่ไฟตรงแต่ว่างามมากเลยนั่นน่ะ
มันแบบ
เออ
งามนะ
อู้งามสีสวยด้วย ไอ้ ต้นอ่อนมันใช่ไหม
มัน
เอองามมากเลย ตั้งกล้องไม่ทันเมื่อกี้ แต่เห็นอยู่ ไผ่ตรงสวยมาก ไผ่ต้งไผ่ต้ง หน่อไม้งามเลยออกสีแดงๆด้วยเนาะ รึด เออเออเราก็หนักไม่เบานะ
เนี่ยสายสายมือตั้ง
ทาง
ตั้มจุดพุทธ
ถ้ำเจ็ดคดตรงนี้ใช่ไหม
มัน
อ๋อ
มีเปล่ามัน
เราก็อดเลยสิเราต้อง <laughs> รีบกลับ
ไม่จ่ายอ่ะนี่ไฟป่า
อันนี้ไผ่บ้าน
ไฟไฟป่า
ไฟป่าอ่ะอ่าไผ่ป่า ไผ่ป่า เออยอดมันก็งามนะแดงๆนั่นนะ
มัน
งาม
ใกล้เดี๋ยวไม่ไปนี่
เออ
ไปป่านี่
จริงเหรอ
มัน เนี่ยไปตรงกว่ามือนี่ก่อช่วยกัน
ใช่เหรอ อ๋อนี่เหรอ
ไปตรงไง
มันต่างกันยังไงดูลูกดูยังไงลูก
ไอ้นี่มันเกี้ยวว่า
อ๋อ
ไอ้นี่มันมันกัน
อ๋ออันนี้คัน
มัน
อ๋อมันจะมีไอ้นั่นมันเหมือนกับหนามเหมือนกับขนมันใช่ไหม
มันไอ้นั้นมันมา มันอ่ะ
เออ ได้ได้ความรู้เยอะนะเนี่ยลูกบ่าวนี่ นู่นไผ่ป่า อ่ามี เอ ที วี ด้วยตรงนี้เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามา อ่ามาเปลี่ยนกันไหมล่องแก่งกับเราไหม มามาเปลี่ยนรถเป็นเรือไหม
ชั่วโมงกี่บาทครับ
ชั่วโมงเท่าใดล่ะ
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ยินไม่ยิน
ดังงั้น
เออ โอ้น่าเล่นกันนะ
มันนกไอ้ดีวิ่ง
เออเดี๋ยวแขนมันติดเลยชอบขับเองอะ
ว่า
ว้าวน้ำเชี่ยว
ในความเหนือมาทุก
เออ รูปเลิฟใช้ไม่ได้เลยถ้ามาเก็บในแกลเลอรี่นะ แต่ถ้าเขาฝากไว้ในศูนย์เขาอ่ะ ศูนย์เขาจะมีมีที่พวกฝากเป็นรายเดือนรายปีอ่ะ
อืม
เขารักษาภาพให้เราได้พวกเครื่องแพงๆอ่ะ แดงๆนั้นเรานึกว่าปลา ไปไม่ได้เหรอ
มาผมเรียกไอ้เรียกว่าลิตรตาหน้าของเรานะครับ มันกับต่อเดียวปอบปลิตรตากล้องเราเลย
อ่า
มาผมบอกว่าเพื่อปีอะนู้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาพารถพานั่งรถเครื่องกลับไปตรงโน้นอ่า
น้ำเย็นดีครับวันนี้
เอาไปก่อนเลยลูกไปก่อนเลย เอาเดี๋ยวเราชะลอให้น้องเขาแซง เราจะถ่ายรูปตรง
ไปครับ
ตะโกนบอกว่าข้างหน้าของเรากลัวเลยไปกลัวตามหากันไม่เจอ
มัน ผม เที่ยวปีเลยเลย
ใช่เห็นเมื่อกี้น้ำมันเชี่ยวแรงไงมันมาไวกลัวน้องเลยรีสอร์ท ว้าวว้าวว้าว เจออีกแล้ว นู่น ไอ้ที่ที่ที่เราเผาหลามเมื่อเช้านั่นหน่ออะไรอ่ะไผ่อะไรอ่ะ
ไอ้นั้นไปตรงนั้นครับ
อ๋อนี่ไผ่ตรง
มัน
เผาเก่งนะไม่ไหม้เว้ย ลุงนั่นเขาก็ใจดีนะ
มันไงมัน
เออบางอะไรอ่ะชื่ออะไร
คือลูกบอลครับ
เป็นคนไทยหรือเป็นคน มุสลิม
ใช่ครับ
ไทยไหม
ใช่แต่ครับ
ไทยพุทธนะ
กับ
อ่า เอาแล้วแล้วแล้วรีสอร์ทนี้ไทยพุทธเหรอ มุสลิมนะ
ไม่ก็ไอ้นั่นเลยโลกล้องลุงได้เป็นแค่กับ
อ๋อ อ๋อรีสอร์ทนั้นเป็นลูกชายลุงเหรอแล้วได้แฟนแขกอ่า
มันกับ
ก็เลยกลายเป็นอิสลามสไตล์
มัน
เออคุณคุ้นตรงนี้รีสอร์ทเรา
เออใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ขอให้โชคดี <laughs> นี่เรามาตามเพื่อนเนี่ยอดเข้าถ้ำเลยเนี่ย ถ้ำลึกไหมลูกถ้าเขาเข้าไป
ก้าวไปได้แก่ป้ากับตาในมันก้าวไม่ได้มันต้องจ่ายไว้ใจครับมันมือปีเลยตาใน
อ๋อ อ๋อน้ำมันขึ้นใช่ไหม
มันกับตึงน้ำขึ้นกันอันตรายบนน้ำขึ้น
มันจะเหมือนเหมือนไอ้นั่นหรือเปล่าที่ที่